ออนุญาตเปิดให้ทุกคนฟังแล้วกันนะฮะ
The Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it. The U S will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it.
ก็บอกนะครับว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ take over Gaza Strip นะฮะ แล้วก็จะดูทุกอย่างที่เราจะต้องทำ
And be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the
เราจะเข้าไป รับผิดชอบ นะเรื่องของระบงระเบิดอะไรที่มันวางไว้เนี่ยจะเคลียร์ให้หมด นะฮะ
site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply
แล้วก็จะไป create economic ด้วยนะฮะ
unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area. I do see a long-term
ผมเห็นระยะยาวนะ
ownership position, and I see, uh, it bringing great stability to that part of the Middle East and maybe the entire Middle East.
ฮะ จะพยายามทำตรงนั้นให้มัน stability นะฮะให้มันมีเสถียรภาพนะฮะ
I don't want to be cute. I don't want to be a wise guy, but the Riviera of the Middle East, this could be something that could be so bad. This could be so magnificent.
สิ่งที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าเอ่ออยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันว่า คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้นะฮะที่ประธานาธิบดีค่อนข้าง aggressive พอสมควรนะประกาศจะจะไปทำอะไรกับจุดใดจุดหนึ่งของประเทศที่ก็ตัวเองก็ไม่ได้มีอำนาจแบบแท้จริงนะไปยุ่งกับประเทศอื่น แล้วก็จะไป take over เขาด้วยนะครับยืนประกาศเคียงคู่กับอิสราเอลแบบนี้นะฮะก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่เนทันยาฮูต้องบินมาหา คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแล้วก็คุยกันเรื่องนี้แล้วให้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศอะไรแบบนี้แล้วยืนยิ้มอยู่ข้างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยที่เข้าไปจัดการฉนวนกาซาเนี่ยที่บอกว่าจะต้องเคลียร์ everything jingle bell ให้สิ้นซากนะฮะจะต้องเอาทหารบุกบุกบุกนะฮะแล้วก็เสียจริงๆเสียล้มตายไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็เสียงบประมาณไปค่อนข้างมากนะครับมันก็บ่งบอกแล้วว่า เอาไม่อยู่นะฮะมันคือการยอมรับไปโดยปริยายไม่รู้นะอันนี้คือสิ่งที่ผมตีความนะผมตีความไปชั้นที่สองชั้นที่สามมากกว่านะฮะมันคือการยอมรับไปในปริยายว่า คุณเอาไม่อยู่นะฮะคุณจัดการไม่ได้นะแล้วคุณก็บอกว่าคุณจะใช้กำลังเข้าไปจัดการอามัสให้ฮามาสให้สิ้นซากนะฮะแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือตัวประกัน สุดท้ายมันไม่ได้นะฮะแล้วก็ต้องมาพึ่งพาสหรัฐอเมริกาแบบนี้และนี่คือสิ่งที่เนทันยาฮูอาจจะไม่ได้ต้องการทั้งหมดนะฮะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเรื่องของการให้สหรัฐเข้ามาบริหารจัดการกาซานะแต่ว่าสิ่งที่ เนทันยาฮูโอเคเนี่ยก็คือการยืมมือสหรัฐเนี่ยเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะฮะสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือการประกาศบอกว่าให้ให้คนในกาซาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ล้านคนเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นซะนะฮะที่อียิปต์ที่จอร์แดนนะฮะซึ่งอียิปต์กับจอร์แดนก็บอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะอยู่ดีๆจะส่งคนมาให้เชิญนะก็ทำแบบนี้กันได้ด้วยเหรอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้นะโลกมันเป็นแบบนี้ออเดอร์โลกมันเปลี่ยนไปเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าหลังจากนี้เนี่ยการลงทุนเพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าทุกๆจุดเนี่ยมันก็ ก็ถ้าอเมริกาสามารถประกาศว่าอยากจะทำอะไรกับใครก็ได้เนี่ยอย่างนี้ รัสเซียก็คงประกาศยึดยูเครนได้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะฮะงั้นจีนกับไต้หวันไม่ยึดไม่ยึดกันไปเลยเลิกอะไรเงี้ยนะฮะก็มันก็น่าคิดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า เนี่ยเขาก็จะอ้างแบบนี้ก็ที่อเมริกายังทำแบบนี้ได้เลยนะฮะก็ ต่อไปนี้กฎระเบียบโลกที่เซตกันมาอย่างยาวนานเนี่ยก็ถูกเบรกเรียบร้อยแล้วนะสำหรับผมเนี่ย หลังจากนี้ก็ต้องภาวนาว่าให้การกระทำบางอย่างก็อย่าให้มันรุนแรงแล้วกันตอนนี้มันไม่มีกฎรวมละมันอยู่ที่กฎแต่ละคนใครเจรจาใครใหญ่ใครเจรจาใครเอาตัวรอดได้ก็เอาตัวรอดเอานะฮะอ่ะน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สนใจใครนะฮะปานามาประเทศเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะเอาแบบนี้แหละนะฮะกรีนแลนด์ก็ไม่ใช่ของเราแต่เราจะแบบนี้แหละนะฮะเออแม้กระทั่งแคนาดาด้วยนะรัฐที่ห้าสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้จับตาเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะครับก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้าเขาจะมีอะไรอีกนะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเอ่อ sensitive นะฮะแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆคนไม่พอใจมากๆเลยมีหลายประเทศออกมาประณามนะฮะการกระทำแบบนี้ว่าคุณเอาอำนาจที่ไหนมาประกาศยึดประเทศชาวบ้านนะฮะ